สวัสดีเพื่อนๆนานาทุกท่านนะครับ วันนี้มาชมหมายครับผม น้ำยังขุ่นนิดหน่อยนะครับ ยังไม่มี ยังมองไม่เห็นตัวนะครับ ประมาณอีกสักสองสามวันนะครับ น้ำคงใสนะครับ จะได้ถ่ายคลิป ให้เพื่อนๆนานาได้ลงดูนะครับ น้ำดำเมี่ยงนะครับ จะดูอีกฝั่งนึงนะครับ นี่ก็อยู่ที่สะพานบ้านสวนใหม่นะครับ เลยจากที่ผมพักมาก็ประมาณ สามสิบโลครับผม กว่าจะมาถึงหมายนี้นะครับ สภาพไม้ครับ ของธรรมชาตินะครับ น้ำยังมองไม่เห็นตัวปลาเลยนะครับ ถ้าฝนไม่ตกซ้ำนี่ก็คงประมาณสามวันนะครับ น้ำใสจะได้ยิงปลานะครับ